วิกฤตที่หนักที่สุดที่ทำตั้งแต่ทำ bowwow มา พี่คิดว่าน้ำท่วมปี 54 พี่ไม่สามารถเปิดร้านได้เลยเป็นเวลา 3 เดือน 3 เดือนนี่พี่ไม่มีรายได้เลย แต่พี่ยังต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน พอเราเปิดร้านได้สักเดือน 2 เดือนพนักงานที่เป็นแรงงานระดับแรงงาน ก็ยกทีมลาออก มันทำให้พี่รู้สึก ท้อมาก พ่อกับแม่พูดว่า ทุกครั้งที่เราพลาดพลั้ง ทุกครั้งที่เราสูญเสีย ทุกครั้งที่เราพลัดพราก สิ่งที่ตามมาคือความเข้มแข็ง และลูกก็จะรู้ว่าลูกเข้มแข็ง ชื่อนริศราวงศ์ภักดีนะคะ เป็นเจ้าของร้าน bowwow เซ็นเตอร์ค่ะ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับอาบน้ำตัดขน จำหน่ายอาหารสุนัขนะคะ โรงแรมสุนัขฝากเลี้ยง แล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ ฝึกสุนัขค่ะ bowwow เนี่ยมันแปลว่าเสียงเห่าหอนของน้องหมาค่ะ เหมือนแมวเมี้ยวเมี้ยวอะค่ะ หมาก็เป็น bowwow ค่ะ ถอยหลังไป 12 ปี อยากทำธุรกิจของตัวเอง พี่ก็นึกว่าพี่อยากทำอะไร สิ่งที่พี่นึกได้ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัว แล้วพี่ก็เติบโตมากับสัตว์เลี้ยง ตั้งแต่เกิดลืมตาเกิดเนี่ยพี่ก็โตมากับสัตว์เลี้ยง คือมีสัตว์เลี้ยงเป็นสมาชิกของที่บ้าน พอเมื่อเริ่มทำพี่ก็ พอดีพี่มีหมาลาบราดอร์อยู่1ตัว พี่ก็อยากฝึก พี่ก็เลยให้ครูฝึกมาฝึกที่บ้าน แล้วก็คุยกันก็ตกลงว่าเราอยากทำศูนย์ฝึกสุนัข ทีเนี้ยพอทำศูนย์ฝึกสุนัข มันก็ควรจะมีอะไรที่ควบคู่ไปด้วย นั่นก็คือการโรงแรมสุนัขก็คือฝากเลี้ยง นี่พอมีโรงแรมสุนัข มีศูนย์ฝึกสุนัข สิ่งที่มีต่อไปก็คือควรจะมีสระว่ายน้ำสุนัข เพื่อหมาจะได้ออกกำลังกาย จุดมุ่งหมายของ bowwow คือพี่เนี่ยอยากยกมาตรฐานการเลี้ยงสุนัข เพราะว่าคนรุ่นหลังๆเนี่ย คนรุ่นใหม่เนี่ย จะเป็นครอบครัวเดี่ยว แล้วก็เลี้ยงน้องหมาเป็นลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานการเลี้ยงที่ไม่เหมือนรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่งเลี้ยงแบบตามมีตามเกิด เลี้ยงนอกบ้านอะไรเงี้ย แต่คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเลี้ยงหมาในบ้าน เลี้ยงหมาเป็นสมาชิกของครอบครัว พี่ก็เลยอยากมีบริการอันเนี้ยรองรับกับมาตรฐานอันเนี้ยค่ะ feedback จากคนที่มาใช้บริการช่วงแรกๆคือลูกค้าส่วนใหญ่ก็โอเคที่มาใช้บริการ เพราะเป็นกลุ่มที่ต้องใช้บริการอยู่แล้ว ก็มีเสียงตอบรับที่ดีค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันกลุ่มนี้ก็ยังน้อยอยู่ ความใหม่มันเป็นอุปสรรคการทำธุรกิจลูกค้าเข้ามาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราใหม่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการพูดคุยหรือความรู้ที่เรามีเราคิดว่าเราดีเราคิดว่าเรามีความรู้แล้วแต่จริงๆลูกค้าเนี่ยมีความรู้มากกว่าเราปัญหามันก็จะเยอะลูกค้าก็จะบ่นแต่ขณะเดียวกันก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เขาก็ พูดแนะนำเราก็จำมาแล้วเราก็เรียนรู้จากลูกค้าค่ะส่วนใหญ่เราเรียนรู้จากลูกค้าค่ะ นอกจากพื้นฐานทางธุรกิจที่ร่ำเรียนมาแล้วนะคะก็คือเราอย่างน้อยๆเราต้องรู้นิสัยหมา เราต้องรู้เราต้องเรียนการฝึกหมาเราต้องเรียนอาบน้ำตัดขนเราต้องรู้ มากประมาณหนึ่งพอที่เราจะแนะนำคนอื่นได้ พี่รู้เรื่องหมาแล้วก็เข้าใจเรื่องหมามานานมากแล้วเพราะว่าพี่เลี้ยงหมามาทั้งชีวิตใช่ไหมคะแต่ว่าการสร้างร้านเนี่ยพี่สร้างร้าน 6-8 เดือน แต่ในช่วง 6-8 เดือนเนี่ยพี่ก็มาเรียนรู้จริงๆวิธีการตัดขนทำยังไงการฝึกหมาการออกคำสั่งหมาการใช้สัญญาณมือทำยังไงเนี่ยก็เป็นช่วงที่เรียนรู้ แต่ในระหว่างที่มีร้านเปิด bowwow มา 11 ปีเนี่ย พี่ก็เรียนรู้ทุกวันนะคะมันก็มีเรื่องใหม่ๆมาให้เราเรียนรู้ทุกวันค่ะ มีอยู่วันหนึ่งพี่ก็ปิดร้านกลางคืนละปิดร้านพี่ก็ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางพี่ก็ถามแม่ค้าว่าขายดีไหมแม่ค้าก็บอกขายดียิ่งแบบช่วงแบบโรงงานเลิกเนี่ย ยิ่งขายดีเลยบางวันได้ถึง 5,000 พี่ก็มานั่งคิดตายละ คือเราขายดีที่สุดเนี่ยเราได้แค่ 1,000 2,000 แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาขายได้ 5,000 แล้วก๋วยเตี๋ยวลงทุนแค่ไม่กี่พันเองสำหรับรถเข็นหม้อไหเขาแต่เราแบบลงทุน5 ล้านทำไมเราขายได้แค่นี้แต่ว่าพี่ก็บอกกับตัวเองว่า มันแค่จุดเริ่มต้นมันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองมันยังอีกยาวไกลอย่างเงี้ยค่ะแต่ เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ย ยอดมันดีขึ้นมันบวกบวกบวกทุกเดือนพี่ก็เลย สบายใจแล้วก็มั่นใจประมาณนึงค่ะ พี่มองเห็นลู่ทางเพราะพี่เป็นลูกค้าคนนั้นหมายความว่าพี่เป็นครอบครัวเดี่ยวพี่ไม่มีลูกใช่ไหมคะแล้วพี่ก็เลี้ยงหมาเป็นลูกเลี้ยงหมาเป็นสมาชิกของครอบครัว เวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็ต้องหาที่ฝากหมาถูกไหม พี่ก็เลยมองว่าเนี่ย มันมีช่องทางที่จะเติบโตและณวันนั้นน่ะมันตลาดมันยังเป็นเบบี้อยู่มันยังไม่โตมากเหมือนทุกวันนี้ณวันนั้นน่ะพี่มั่นใจว่าพี่ทำอะไรที่เริ่มจากตลาดเป็นเบบี้เนี่ยมันง่ายกว่าทำตอนที่ตลาดมันพีคสุดๆแล้วมันมาแย่งราคากันพี่มั่นใจนะว่า มันจะโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าบอกต่อเนี่ยสำคัญ ครึ่งๆเนี่ยนะคะ ลูกค้าบอกต่อครึ่งๆเป็นเว็บไซต์เขาก็คลิกสุเขา search หาโรงแรมสุนัข bowwow มันก็ขึ้น แต่ลูกค้าบอกต่อเนี่ยสำคัญว่าเขาบอกต่อเราในลักษณะแบบไหน บริการของเราเนี่ยคือเราเน้นด้านบริการใช่ไหมคะ บริการของเราก็จะไม่เหมือนที่อื่น เช่นเราจะจำกัดลูกค้า น้องหมาว่าน้องหมาต้องไม่มีเห็บหมัดนะ ลูกค้าก็จะบอกมาร้านนี้สิ ไม่ต้องกลัวเห็บหมัดเลย มาแล้วก็ปลอดภัยมาที่นี่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ เขาก็จะมากันลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะมา มันก็เหมือนกับสิ่งที่ลูกค้าบอกต่อมันคัดลูกค้าเข้ามาอีกทีหนึ่งค่ะ พี่มีจุดยืนของตัวเอง คือพี่มีกลุ่มลูกค้าของตัวเอง พี่มีจุดยืนว่า 1 ลูกค้าที่จะเข้ามาเนี่ยจะต้อง 1 ไม่มีเห็บหมัด 2 ได้รับการฉีดวัคซีน 3 ได้รับการดูแลอย่างดี แล้วมันก็เลือกลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามา แล้วพี่ก็ยังมีจุดยืนอย่างเงี้ย คือแม้กระทั่งว่าวันหนึ่งที่ลูกค้าเราเหลือนิดเดียว ในขณะที่ร้านอื่นรับหมาได้มากมาย รับหมาได้ทุกตัว ในขณะที่ร้านพี่รับหมาได้แค่ไม่กี่ตัว แต่พี่ก็ยืนกรานว่าพี่จะเป็นแบบนี้ เพื่อตัดปัญหาทางด้านโรคติดต่อทางด้านสุขภาพของน้องหมาค่ะ พอเรามีจุดยืนปุ๊บเนี่ย เราก็จะลูกค้าเขาจะบอกต่อแล้วเขาก็จะอยากมาใช้บริการกับเรา อันนี้อันที่1นะคะ อันที่2เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า เช่น ลูกค้านำอาหารของเขามาแล้วเขาคิดว่าอาหารเนี่ยมันเหมาะกับหมาเขา เราก็ต้องเอาอาหารของเขาเนี่ยให้หมาเขา เราจะไม่สลับไม่อะไรอย่างเงี้ย เพราะลูกค้าบางคนเขารู้สึกไม่ไว้วางใจเรา เขาก็จะถามว่าคุณเอาอาหารของเขาไปให้คนอื่นหรือเปล่า แต่พี่ก็จะบอกว่าทำอย่างนั้นมันยาก ทำอะไรตรงไปตรงมาเนี่ยง่ายกว่า ลูกค้าเขาก็จะมั่นใจ เพราะว่าพี่ทำอย่างนั้นจริงๆ แล้วสิ่งที่พี่สื่อออกสายตาคำพูดพี่สื่อออกเนี่ยมันออกไปอย่างนั้นจริงๆค่ะ แล้วลูกค้าก็พอเราซื่อสัตย์ปุ๊บลูกค้าก็จะไว้วางใจเรา พอไว้วางใจสิ่งที่เราจะต้องมีต่อ อันหนึ่งที่สำคัญมากคือเราจะต้องรับผิดชอบกับลูกค้า ค่ะ จริงๆ bowwow มันควรจะมีคำอะไรคำหนึ่งซึ่งต่อท้ายโลโก้ แล้วพี่ก็นึกคำนั้นไม่ออก คำคำนี้มาจากเด็กพม่าค่ะ มาจากเด็กพม่าที่เป็นพี่เลี้ยงของสุนัข เขาตั้งมาว่ารอยยิ้มของสุนัข ซึ่งมันตรงกับใจของพี่ พี่มีความสุขตอนที่พี่ส่งหมาแล้วเจ้าของ happy มีความสุขหมามีความสุข มันก็เลยเป็นที่มาของรอยยิ้มของสุนัขค่ะ